สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC น้องอิงครับ อยู่กับช่อง โชคผู้บ่าวมักหมอลำพี่น้อง กำลังเดินทางครับไปหาอีหลาครับป๊าด พี่โชคไม่ได้เจออุ๋งอิงมาเกือบ2 เดือนครับ อดบ่ได้ อดบ่ได้ครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้ววะที นี่ ปั๊มปตท ไอ้ วังหน่อยหนองแคนี่แหละครับ เพราะว่าเลยเค้กบ้านสวนมา รอบนี้ขออนุญาต ติดรถ ครับ ติดรถไอ้ทีมมังสโรปิงปิงครับ มากันทั้งหมด 8-9 คน รถพ่อวุฒิรถตู้พ่อวุฒิครับ พากัน ถ่ายด้วยกันได้ปะนี่พี่น้อง ถ่ายกันเอง คุณนะ ไม่ พากันถ่ายคลิปโซกันดิมันนี่
มาฟ้อน มาเต้นแบบม่วน
นี่ครับ ผู้ร่วมเดินทางกับบังสโลปิงปิงครับนะครับ ผู้มีอัลบั้ม
คอยกันน้องไหมคอยเขาจะร่วมเดิน
เป็น
เออน้องไม่
ทางกันดิ
ผู้มีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วนะครับ
นี่เพลงยังเพลงยังเพลงยัง
หัวใจประทันพร้อมเจ็บครับ
นี่
แล้วก็ผลงานใหม่
ไปฟัง
ผลงานใหม่
ผลงานใหม่ผลงาน
อยาก
ไม่กินเลยปุระไหม
<laughs> อยากสิขอฮักครับ
เอาจักหน่อยเนี่ยจักหน่อยเนี่ยจักหน่อยเนี่ย
ล้อใส่เสียง
รอติดตามพี่น้อง
บ่อันล้อใส่เสียงกับ
บ่เอาจักหน่อยบ่ได้บ่จัก
เฮ็ด MV
เดี๋ยวมันจะตีเรื่องกันสีเลย
ตอน
อยากสิขอฮักหากเจ้าสิ
เฮ้ยเขา
โอเคครับเอาไปฟังนะครับรอติดตาม
ได้บ่ซ้ำนี่เหรอครับนี่
รอติดตามนะครับรอติดตาม
รอติดตามเอา
ครับพี่น้องรอติดตามโชว์ครับ
คือบอกไลฟ์บ่ได้ครับเดี๋ยวสปอยไลฟ์บ่ได้
<laughs> รอติดตามครับ
เพลงสิดังไปนาธรรมดาพี่น้อง
บ อกได้แต่ว่ามวลพี่น้องเพลงนี้อาจจะเป็นเพลงโชว์ใหญ่ในฤดูกาลหน้าของฤดูกาล
แม่น บ่อันไหน
นี่
เพลงอันนี้บ่
อ๋อเพลงโชว์
เฮ้ย
บอกถึงคนละเพลงเดียวกัน
บอกไปว่าโชว์เพลงเป็นเพลงโชว์อยู่แล้วเพลงเพชรชาวดินน่าจะเป็นโชว์
แมน
เออ
เพลงชาติเพลงโชว์
ดูดิ
ผมไปทำโชว์อย่างนี้แล้ว
อยู่แล้วครับ เหมา
แมนโชว์ใหญ่
ของลูกอ่ะ
ะกับโชว์ใหญ่ครับพี่น้อง
โชว์เปิดตัวไหม
วันที่15ไปกันเบิดบ่นี่ครับ
15ไปอยู่แต่ว่า
มาไป
บางกะปิ
บ่ฮู้ว่าจะ
บางกะปิไปเบิด
ท่านบ่ ดอก
เดอะมอล
เดอะมอลล์บางกะปิ
เดี๋ยวมอบางกะปิ
ว่าบางกะปิก็อยู่แถวไอ้ที่เขาที่เพิ่นไปลงมีคอนเสิร์ต
เดินเซ็นเข้าไปเองนะ
นั่นแหละมองนั่นแหละ
เซรีบ่
เขาอยู่ติดตะวันนานบ่
เขาที่ร้านเขาให้เขาอยู่บ่
เฮ้ย กับตะวันน้านั่นแหละเห็นอยู่บ่ตึกที่เขาขึ้นเบิ่งเขาอยู่
บ่
เบิ่งอยู่เทิงอ่ะตึกนั่นแหละตึกเดอะมอลล์
อ๋อ บ่
แมน
เดี๋ยวต้องมาอะไรพี่น้องเอ้าอันนี้ก็ฝาก
เอาขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
กดติดตามนะครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้อง
ไป
ทุกอัปเดตทุกระยะที่พักรถนะครับแล้วก็
ไปเรื่อยๆครับ
กับให้พี่น้องได้เบิ่ง
ผู้ ใดจองตั๋วไปแล้ว15บางกะปิพ้อกันครับพี่น้องครับพ้อกันครับ บ่ต้องเห็นหลายคนบอกว่า ผมมาถามผมว่าไป บ่ครูผมบ่มีหมู่ไปผม
อืม
บ่มีหมู่จังไดพี่น้องจองจนเต็มโรงหนัง
โอ้ตั้งแต่ผมก็
เออ
บ่ฮู้เด้จองผู้เดียวเด้
เออ
มีแต่ไทเฮาเด้ไปนั่นเนาะ
บ่ต้องห่วงว่าบ่มีหมู่พี่น้องครับในโรงหนังผมเชื่อว่ามีแต่
เออ
FC ลูกสาว
ไปกันหลายๆแล้วครับ
FC สาวน้อยทั้งนั้นนะ บ่มีเหงาพ่อกันโอ้ย ทุกคน โอ้ยบ่ลงทุนไปนั่นหนังที่จะบ่ขี้ไล่เนาะ
อันนี้เราถ่ายกันเอง
โอ้คน
<laughs>
คือเอาจริง
ลงก่อนเปรียบ
เอาจริงอ่ะเอาจริงเลย
ลงทุน ลงทุนไปนั่นหนังคือสิบ่ขี้ไล่หรอกพี่น้อง
หนังเรื่องนี้
อืม
ครับ
ผมบอกเลยนะ
10 ล้าน
ใครอ่อนนะ
เอาผู้หนึ่ง
บ่ต้องเชิญคนไปเขาจะไปอัตโนมัติมันเป็นหนัง
โหลดแล้ว
เอา
ของมวลชนแหม
เอาง่ายๆ แล้วออกมารีวิวกันบ่
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวถึงว่าหม่องใดหรือว่า ภาพหม่องใดก็คือ อัป
เดี๋ยวเอาปกเนี่ยเอาปกเนี่ย
เดต ให้พี่น้องเบิ่งตลอดครับ อัปเดตตลอดนะครับ
หาแนวกินแม่ครับ
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับคอมเมนต์มาหลายๆครับคอมเมนต์ใต้คลิปส่งกำลังใจนะครับอ๋อ
ฝากติดตามช่องเป็นกำลังใจกับพี่น้องเด้อเดี๋ยวฝาก
แจ้งผู้แล้วเนาะเฮาเนาะ
ช่วง
ฝากนำเด้อครับโชคผู้มักหมอลำ
ว่า หมอลำครับเดี๋ยวก็เพลงใหม่ก็สิออกแล้วซิงเกิลใหม่
ครับ ไปเรื่อยๆ
ซิงเกิลแรกก็ออกไปแล้วครับ หัวใจรักความเจ็บ
เอา เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเนี่ยเอาปกเนี่ยเอาปกเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอายัง ครบแล้ว
บ่ได้ถ่าย
เอา
ถ้าเด็กครบอยู่เนี่ย
บ่ได้ถ่ายมันหนักปก
เอานี่เด็กคนหนึ่งท่านไหนมาอยู่นี่
ได้
<laughs>
เออถ่ายรูป
กินก่อนค่อยถ่าย กินให้มันเรียบร้อยก่อน
ถ่ายหน้าปกกัน ถ่ายหน้าปกถ่ายหน้าปกก่อนเข้ามาก่อน
กดเผื่อหน่อยนะเดี๋ยว
นั่น
คนหนึ่งส่งให้สักรูปหน่อยนะ
โอ้หอดใส่แล้ว
เมนูเดินทางครับ
ของเซเว่น
นั่นแหละ
หอดใส่แล้ว
อยู่น้ำอีหลาไรนั่น
เป็นไงครับ
อยู่น้ำอีหลาไร
มันกินแบบโลกกันนะผมว่ากินเนี่ยนี่นะ
<laughs> เออ ฝากท้องไว้เซเว่นเนาะ คุณ เอา เอาเออเอา
เอา
<laughs>
เนี่ยเฮียคะ เดี๋ยวไป
2 นาที2 นาที
แป๊บนึงค่ะอีกแป๊บนึงค่ะอีกแป๊บนึงใจเย็นนะ
เจ้า15 นาทีนะ
อืม
ถ่ายข้างหลัง โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
เอาคือบายไปเถอะทางนี้บ่ทันบายเด้นี่
เอา
<laughs> เอาปกก่อน ทุกคนหันมาครับ นั่น
ถ่ายให้ฉันแน่
นั่งคนเดียวก็โซ โอ้ตันลิตนแท้เนาะ น่าสงสารจังเลยอ่ะ
มันลงเน็ตอีกแล้ว
อันนี้เขายิงตรงไปมอขอเล่นบ่
แม่นยาวอย่างเดียวเลย ยาวต่ำเติมเลย มอขอเลย
ใส่ลูกเดี๋ยวเนี้ยไปหรอ
ฝนไปปล่อยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวที่ อัปเดตเรื่อยๆไม่เซเว่นครับ ฝากของไว้กับเซเว่นครับแม่อยู่กับอุ๋งอิงเยอะสแล้วอยู่กับพี่หลาลายฝากท้องกับเซเว่นครับพี่น้องนี่
มา
ดาราครับ
ต้ม
ดาราครับ
อุ้ยดารา
ดาราดารา
ต้นโตต้นเน็ต
โอเคครับ เข้าเซเว่นก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับ ในรอบ เดือนกว่าเกือบ2 เดือนครับไม่ได้ไปหาอีหลา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ